สวัสดีครับเปตองสปอร์ตนะครับ มา ถ่ายการแข่งขันนะครับอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศ ในประเภททีมหญิงนะครับ ระหว่างทีม เปตองชมรมน้องน้องนุชนะครับกับ ทีมททบห้าครับ นะครับทาง ฝ่ายน้องนุชนะครับนำทีมโดย พี่ทองศรีตามโคตร นะครับ แล้วก็น้องหง นะครับผู้ภาคจำชื่อได้ไม่หมดนะครับแต่ว่าก็เอา มาเป็นเทปให้ทางท่านผู้ชมได้ ดูกันเพื่อ เราจะได้ทราบความคืบหน้าของกีฬาชิงแชมป์แห่งประเทศไทยในครั้งที่ สี่สิบสอง ในครั้งนี้นะครับ ทีมน้องนุชนะครับอยู่ในมือของมือวางครับ มือวางวางยกขึ้นไป โอ้โหเปลี่ยนนะครับสวยงามจริงครับ ครับคะแนนขณะนี้นะครับคะแนนอยู่ที่เก้าต่อเจ็ดทีมน้องนุช นำอยู่นะครับ ปึ๊บโอ้โห โดดออกไปงับตัวเองด้านบนนู้นนะครับ นะครับมือตีททบห้านะครับพี่ชุครับ ชุนครศรีนะครับ น้องธิดานะครับน้องธิดาบัวเบานะครับ พี่ปุ๋ยราชบุรี เอาละครับสักครู่พี่ปุ๋ยราชบุรีนะลงเหล็กลงเหล็กสุดท้ายไปนะครับไม่ ไม่เปลี่ยนไม่เซฟนะครับ พี่ทอง พี่ทองศรีนะครับจะตี ลูกลำดับที่หนึ่งที่สองที่สามที่มองเห็นตรงนี่นะครับ ตีเหล็กที่สามนะครับเพื่อรับสอง โดนนะ โดนนะครับไม่รู้ว่าได้สองไหมครับ ต่อไปน้องหงจะเป็นผู้เล่นลูกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าได้หนึ่งหรือได้สองนะครับแต่ได้แต้มแล้วนะครับ วางดอกมุมสวยครับมุมสวยมากโอ้โห นะครับตอนนี้สองแต้มนะครับได้คาอยู่แล้วแต่ต้องวัดขอวัดลูกที่สามดูนะครับ ว่า ถ้าลูกที่สามได้ด้วยก็จะเป็นลูกวางเกมในมือของน้องหงลูกสุดท้ายนั่นแหละครับ
สิริรัตน์ ใจเทพ
อืม
ครับเหลือเวลาการแข่งขันสิบนาทีครับ
ครับคะแนนขณะนี้นะครับทีมน้องนุชนะครับ ที่น้องหงนะครับสังกัดทีมน้องหงเนี่ยนำอยู่เก้า เก้าต่อเจ็ดครับ ที่แน่ๆได้อยู่แล้วสองนะครับ ไม่รู้ว่าสามด้วยหรือเปล่า สวยงามครับสวยงาม ได้สี่คะแนนเกมนะครับน้องนุชได้แชมป์ในประเภททีมหญิงนะครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับที่ เปตองสปอร์ตนะครับ ซึ่งจบคู่ทีมชายนะครับ นะครับก็ได้มาแสดงความยินดีกับทีมหญิง ด้วยเลยในคราวในคราวเดียวกันนะครับ ผู้ชนะนะครับได้แก่ทีมน้องนุชนะครับ ก็มีพี่ทองศรีตามโคตรนะครับ อดีตแชมป์โลกนะครับทีมชาติไทย แล้วก็พี่มือวางนะครับอีกท่านหนึ่งไม่ไม่ไม่ได้ถามชื่อท่านนะครับแต่ก็โอเคครับ อีกคนหนึ่งก็น้องหงของเรานะครับสิริรัตน์ไกรเทพนะครับขอได้รับความขอบคุณจาก ทีมงานเปตองสปอร์ตครับ
ครับนักกีฬานะครับ
สวัสดีครับ